ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาดูสวนนะครับลำไยนะครับทางเหนือนะครับ ก็จาก อี พี ที่สามนะครับที่ว่าลูกค้านะครับ พ่นสารนะครับ ครั้งเดียวนะครับ แล้วมีใบอ่อนนะครับ แล้วก็ให้เรามาแก้ไขนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูนะครับ ที่ลูกค้าพ่นสารรอบเดียวนะครับ แล้วเปิดตาดอกนะครับ เพราะว่าต้องการประหยัดนะครับ แต่หลังจากฉีดแล้วมาดูนะครับ ผมให้เปิดตาดอกไปอีกหลายรอบเลยนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ต้นทุนเท่าต้นทุนเท่ากันนะครับ จากที่จะประหยัดนะครับ เพราะว่า มันต้องใช้พลังงานสูงนะครับในการดึงนะครับ แต่มาดูนะครับมุมเดิมๆนะครับ ที่ผมมาให้ดูนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับที่วันนั้นจาก อี พี ที่สามนะครับ ช่อเดียวนะครับ ตอนนี้เริ่มขึ้นมา ช่อสองนะครับ แต่ว่าช่อนี้อาจจะไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันเล็กเกินไปนะครับ มันเล็กเกินไปนะครับ แต่เดี๋ยวมาให้ดูนะครับ มาให้ดูที่ว่า ลำไยที่ว่าอีกชุดหนึ่งที่มันเป็นสองช่อนะครับ ที่ใบสองใบแล้วนะครับ มันก็ยังขึ้นนะครับ ก็ลูกค้าบอกสู้นะครับ เราก็โอเค สู้ก็สู้นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็ได้หมดนะครับ แต่ว่าก็แจ้งลูกค้าแล้วนะครับ ว่าอาจจะไม่ได้หมด หมดทั้งสวนนะครับ อาจจะได้สวนที่สวนที่มันขึ้นมาใบชุดสองแล้ว แล้วที่มันสมบูรณ์นะครับ อันนี้ให้ดูนะครับ นี่คือใบชุดสองนะครับ อันนี้คือใบแรกนะครับนี่ครับ จากกิ่งเลยนะครับ ตัดแต่งกิ่งพ่นสารลำไยใบชุดเดียวนะครับ แล้วก็ขึ้น ขึ้นช่อช่อใบนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นดอกนะครับ แต่ต้องพ่นหลายรอบนะครับ เพราะว่าลูกค้าไปพ่นในช่วงที่มันไม่พร้อมนะครับ แต่นี่ครับ นี่แก้ไขมาขึ้นแล้วนะครับ ใบลำไยนะครับ จากที่แก้ไขแล้วทันนะครับ นี่ครับ การสมบูรณ์นะครับ แต่ขึ้นมานะครับ นี่เริ่มเป็นดอกแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าใบสองชุดมันจะขึ้นหมดนะครับ แต่ว่า ถ้าใบชุดเดียวจะไม่ค่อยไม่ค่อยขึ้นนะครับเนี่ยครับ มาดูนะครับ เริ่มเป็นดอกนะครับ ก็แต่ถามว่าดอกดีไหมนะครับ ไม่ค่อยดีนะครับ ยังไงก็ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องของ ความสมบูรณ์ของช่อนะครับ ช่อขึ้นมาอาจจะสั้นนะครับ แต่ลูกค้าบอกว่า ลองสู้ดูนะครับ สุดท้ายนะครับ ผมบอกไว้ไว้นะครับ การที่ทำลำไยที่ดีนะครับ ความพร้อมนะครับของใบนะครับ ต้องสองชุดนะครับ ขั้นต่ำสองชุดนะครับ ก็พ่นสารสักสองครั้งนะครับสองรอบนะครับ จะดีที่สุดนะครับ แล้วเปิดตาดอกนะครับอ่ามาดูต้นที่อ่ากิ่งที่พลังงานเยอะนะครับ เพราะว่านี่นี่ครับดูกิ่งนะครับ กิ่งมาพลังงานเยอะนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เป็นดอกแล้วนะครับ นี่เปิดตาดอกรอบที่สี่แล้วนะครับ นะครับ เป็นกิ่งนะครับ แต่ว่า พลังงานที่ ไม่พอนะครับ ตัดแต่งกิ่งนะครับ ก็จะเป็นใบอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ เราทำได้นะครับ แต่ ลูกค้าจะสู้นะครับเราก็ เราก็ ลองทำตามนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับพอแต่งกิ่งเสร็จนะครับชุดเดียวนะครับ ไปชุดเดียวแล้วพ่นสารนะครับ มันขึ้นยากนะครับ มันจะขึ้นช้านะครับขึ้นยากด้วยนะครับแล้วความสมบูรณ์ของใบนะครับ สองนิ้วเองนะครับเล็กมากนะครับ อย่างนี้นะครับก็ ค่อนข้างลำบากนะครับในการดึงนะครับ ถึงดึงมานะครับก็ช่อก็จะสั้นนะครับ แต่ถามว่าทำได้ไหมนะครับมันก็มีบางส่วนที่ยังทำได้นะครับเพราะว่า บางส่วนก็ อาจจะเป็นใบเก่านะครับแล้วใบ ชุดสองชุดสามนะครับมันก็พอมีช่อนะครับก็เริ่มเห็นมาลางๆนะครับก็ สำหรับส่วนนี้นะครับ ถ้าเป็นอาการประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ หลังจากนี้นะครับจะให้ใช้ช่อคำนะครับ ช่อคำบอกหกสามสองสามสองนะครับ แล้วก็ดึงช่อไปเลยนะครับอย่างนี้นะครับ ต้องฉีดประมาณ ห้าถึงหก รอบนะครับถ้าลูกค้าจะทำนะครับ ก็สอบถามลูกค้าแล้วนะครับลูกค้าไหวนะครับ ทำนะครับก็ ทำตามนะครับได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ก็แจ้งไปแล้วนะครับว่า อาจจะไม่สมบูรณ์เต็มร้อยนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าขอได้สักครึ่งก็ยังดี นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะพยายามนะครับทำให้ได้ดีที่สุดนะครับ นะครับนี่ผมให้ดูนะครับ ใบไหนที่สมบูรณ์แล้วฉีดทันนะครับ ก็จะหยุดหยุดไปเลยนะครับ อ่าหยุดไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะช่อนะครับแต่ช่อประมาณนี้ครับช่อจะสั้นนะครับไม่ยาวมากนะครับ การ ติดดอกนะครับจะช้านะครับ ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ นี่ครับมันจะประมาณนี้ครับสุดท้ายก็ต้องฉีดพ่นสะสมอาหาร อีกรอบนึงนะครับ นี่ครับ สังเกตนะครับทุกต้นนะครับ แทบจะไม่ได้นะครับ มันก็จะขึ้นมาเล็กๆอย่างนี้ครับ พอฉีดนะครับที่ว่ากิ่งที่ไหนที่พลังงานพอนะครับกิ่งใหญ่ๆนะครับที่พลังงานพอนะครับ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็พอได้นะครับ ส่วนกิ่งไหนที่มันเป็นกิ่ง กิ่งแก่นะครับแล้วตัดใหม่นะครับประมาณนี้ครับอย่างนี้นะครับช่อชุดเดียวนะครับแทบจะไม่ขึ้นนะครับ สังเกตดูนะครับ ก็ใกล้ๆเลยนะครับกิ่งที่พลังงานพอนะครับที่ว่าเป็นกิ่งแดงๆประมาณนี้นะครับ สุดท้ายมามันก็จะขึ้นนะครับเนี่ย กิ่งอย่างนี้นะครับ มันก็จะขึ้นยังเป็นดอกได้นะครับ แต่กิ่งไหนที่เนี่ยครับ แก่ๆแล้วตัดมานะครับขึ้นมานะครับไม่ไหวนะครับขึ้นไม่ได้นะครับ ก็แนะนำอีกครั้งนะครับก็ แล้วแต่ลูกค้านะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับ ที่ผมแนะนำก็จะคือให้ฉีดสองรอบ ให้ฉีดสองรอบนะครับอย่างต่ำนะครับแต่ใบรุ่นนี้นะครับ ใบแรกใบเดียวนะครับไม่แนะนำนะครับชุดเดียวนะครับหาอาหารไม่เพียงพอนะครับมันจะขึ้นไม่ได้นะครับ ก็ลองไปดูนะครับส่วนท่านนะครับขอ ตัดแต่งกิ่งนะครับหลังตัดแต่งกิ่งนะครับใส่ปุ๋ยนะครับอาจจะเป็นยูเรียนะครับหรือว่า ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด นะครับทางดินนะครับ แล้วก็พ่นทางใบนะครับ อาจจะ สองถึงสาม รอบนะครับให้ใบมันออกนะครับอาจจะพ่นเป็นยูเรียทางใบนะครับ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ก็ได้นะครับ หรือปุ๋ยเขียวนะครับ ยี่สิบห้าห้าห้า นะครับ ทุนไม่กี่บาทนะครับก็ทำให้ใบท่านสมบูรณ์นะครับอย่ามาเป็นประมาณนี้เลยครับผมมันก็ลำบากนะครับแล้วก็ เสียดายนะครับเสียดายเสียดายต้นทุนนะครับเสียดายเวลานะครับที่ท่านมาฉีดนะครับก็วันนี้มาดูอาการนะครับหลังจากฉีดไปแล้วนะครับ ก็ บางต้นก็เริ่มออกนะครับ ในส่วนที่มัน ยัง แก่แล้วนะครับกิ่งแดงๆนะครับที่พอได้นะครับ อย่างนี้ครับเนี่ยเนี่ย กิ่งแดงๆนะครับขึ้นมานะครับ อย่างนี้ครับนี่คือดอกนะครับแต่ว่ากิ่งไหนที่ กิ่งใหม่เลยที่ตัดนะครับอย่างนี้นะครับ ก็แทบจะไม่มีนะครับ ก็ลองดูสังเกตอาการนะครับของสวนท่านนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับสวนที่สมบูรณ์นะครับผมก็มีในหลายๆ อี พี นะครับก็ให้ท่านไปดูนะครับอย่างนี้ครับเนี่ยตัดแต่งมานะครับ ยังไม่ได้สองชุดนะครับเพิ่งชุดแรกนะครับ พ่นสารไปแล้วนะครับ ไม่ดีนะครับ ไม่ค่อยได้นะครับผม นี่ครับอ่า นี่ครับ นี่จริงๆถ้าลูกค้ารออีกชุดนะครับไม่ได้พ่นสารนะครับไม่ได้ตัดใบไปนะครับมาฉีดช่วงวันนี้ก็ยังทันนะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ในเดือนพฤศจิกาเออ โทษครับเดือนธันวานะครับก็ยังฉีดสารทัน นะครับแต่ลูกค้าใจร้อนไปหน่อยนะครับเพราะว่า เห็นส่วนข้างๆฉีดนะครับ แต่ส่วนข้างๆเนี่ยใบอยู่ประมาณสามชุดแล้วนะครับฉีดตอนพฤศจิกานะครับลูกค้าก็ทำตามนะครับ ถามว่าทำได้ไหมนะครับก็ต้องดูส่วนตัวเองนะครับนี่อยากให้ดูส่วนตัวเองเป็นหลักนะครับว่าทำได้หรือไม่ได้นะครับ เนี่ยครับบางส่วนก็ออกมาแล้วนะครับหลังจากพ่นสารไปนะครับแต่ใบไม่สมบูรณ์นะครับ นี่ครับ มาดูครับเนี่ยครับ น้อยนะครับโอกาสน้อยนะครับโอกาสน้อยที่จะได้นะครับ แต่ก็ยังพอมีโอกาสนะครับ แต่มันจะน้อยไปนิดนึงนะครับ อ่าเนี่ยครับ ถ้าเป็นกิ่งประมาณนี้นะครับสะสมอาหารเพียงพอนะครับปีที่แล้วนะครับ เนี่ยครับดอกมันก็เริ่มมานะครับแต่ ดอกมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยยาวนะครับตัวนี้ช่อนี้ไม่ค่อยยาวนะครับเพราะว่า เอ่อเรื่องพลังงานนะครับในส่วนของกิ่งนะครับ ต่างกันนะครับ เพราะว่ามีสวนที่ ใน อี พี ที่หกนะครับ ลองไปดู อี พี ที่หกนะครับ เอ่อมันจะมีสวนที่ ตัวนี้นะครับ ช่อนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ แล้วก็เปิดตาดอก นะครับ เปิดเอ่อฉีดสารนะครับ รอบเดียวเหมือนกันนะครับ รอบเดียวแล้วก็เปิดตาดอกนะครับ แต่อีกสวนหนึ่งนะครับ เอ่อค่อนข้างดีกว่านะครับ เพราะว่าพลังงานอาหารนะครับ เยอะนะครับ ไม่เหมือนสวนนี้นะครับ ก็ลองทุกท่านไปดู อี พี ที่หกได้นะครับ ว่าฉีดไปแล้วนะครับ ช่อช่อประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้ นะครับ ลองไปดูได้ใน อี พี ที่หกนะครับ ก็เนี่ยครับ ถ้าถ้าถ้าเป็น กิ่งประมาณนี้ครับ ค่อนข้างดีนะครับ แต่ถ้า แต่ถ้าเป็นกิ่งที่ตัดใหม่นะครับ ที่ช่อไม่ค่อยมีก็จะเล็กนิดนึงนะครับ ก็เราไปดูนะครับ เปรียบเทียบนะครับ ส่วนนี้นะครับกับส่วนที่ อี พี ที่หกนะครับ ช่อเหมือนกันนะครับ การบำรุงใบนะครับ ชุดใบต่างกันนะครับ ส่วน อี พี ที่หกจะช่อประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ฉีดสารเหมือนกันนะครับ แต่ว่าความสมบูรณ์ของต้นไม่เหมือนกันนะครับ ก็เราก็ต้องมาแก้นะครับ เพราะว่าบางทีมันเป็นความเชื่อนะครับของลูกค้านะครับ ว่าสามารถฉีดได้นะครับ แต่ก็ต้องดูความพร้อมนะครับ ก็ นะครับ ก็ ก็จบคลิปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมนะครับ ก็กดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ก็ถ้าหลายๆท่านมาดูนะครับ ก็อาจจะไปดู อี พี เก่าๆได้นะครับ ว่า แต่ละสวนเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมจะถ่ายรูปแต่สวนเดิมๆนะครับ มุมเดิมๆให้ท่านดูนะครับ ท่านจะได้เห็นพัฒนาการนะครับผม ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ